สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีพระแท้ดูง่ายมาแบ่งปันกันนะครับผมนะครับ เป็นพระกรุวัดเงินคลองเตยนะครับ พิมพ์หน้าฤาษีนะครับ พิมพ์นี้พบเจอน้อยนะครับนะครับ ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะฮะ แท้เบสิก แท้สากลนะครับผม เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี กันในราคาทุนเลยนะฮะนะครับ เคยเปิดไว้หมื่นห้าพันนะฮะ วันนี้เอาหมื่นเดียวนะครับ เอาเท่าทุนนะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี กันไปนะฮะ พระแท้ดูง่ายจริงๆนะ ดูด้านหลังนะครับ ใช้ดูเนื้อแทนพระสมเด็จตระกูลพวกบางขุนพรหมได้เลยนะครับผมนะฮะ นี่ครับ แท้สากลแท้ดูง่ายไม่ต้องวัดดวงนะครับนะครับ นี่ฮะ แบ่งปันราคาทุนกันไปนะครับผมนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ เป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ให้ เอฟ ซี กันนะครับนะครับ เอาไวๆนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ใครอยากได้อย่าช้านะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมนะฮะ ประกันแท้ด้วยนะ ไม่ได้เอากำไรเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับนะครับ แบ่งปันในราคาทุนและประกันแท้ให้ด้วยนะครับ มีที่ไหนนะครับ <laughs> นะครับนะฮะ ต้องการเปลี่ยนหน้าพระเฉยๆนะฮะ เอาทุนมาหมุนอย่างอื่นนะครับ เอฟ ซี นะครับ ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะครับ เว็บท่าพระจันทร์ขายกันอยู่หมื่นกว่าบาทถึง สองหมื่น นะครับ นะครับ บนห้างต้องมีหมื่นห้าหมื่นห้าอัพแน่นอนนะครับผมนะฮะ เป็นพระแท้ดูง่ายนะฮะ พิมพ์หน้าฤาษีพิมพ์นี้หายากนะฮะ ไม่ค่อยพบเจอนะครับผมนะครับ ใครจดจดจ้องจ้องอยู่นะครับ เอาให้ไวนะครับผม ผมเคยเปิดไว้หมื่นห้านะฮะ วันนี้เอาราคาทุนนะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี เป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่กันนะฮะ เอา หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ทักมาให้ไวนะครับ โอเคนะครับ